สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกรสกุลสะอาดปุ นะคะ ชื่อเล่นชื่ออาย เรียนอยู่วิทยาลัยเทคโนโลยี IRPC นะคะ แผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจจะมา สอนโปรแกรม Sketchup นะคะ เป็นโปรแกรมออกแบบนั่นเอง เป็นตัวนี้นะคะ เป็น Sketchup 2013 อันนี้คือออกแบบเสร็จแล้ว แต่เดี๋ยวเราจะมาวาดโต๊ะใหม่ให้ดูนะคะ ก็ เปิดโปรแกรม ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องมือค่ะ จะมานำเสนอเครื่องมือ การใช้เครื่องมือแต่ละเครื่องมือนะคะ อันนี้เป็นลาย เป็นดินสอวาดเส้นนะคะ ลากเส้นต่อ จะเป็นเส้นตรง โปรแกรมนี้สามารถใช้ออกแบบบ้านหรือ ของที่เป็นสี่เหลี่ยมการ ใช้ต่างๆ นี่เราก็จะมาลบ จากนั้น การสร้างโต๊ะนะคะ ก็วาด ตัวนี้ขึ้น เพื่อยกระดับพื้น หลังจากนั้นใช้สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ หรือ อันนี้นะคะ เป็น วาดลาก แล้วก็ปรับมุมมองก่อนนะคะ ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ เราได้สี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็แล้วแต่เราจะลาก นี่นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะลบเส้นตรงนี้ออก นี่นะคะ เราวาดเพื่อให้มันขึ้นจากพื้น ระดับของโต๊ะนะคะ หลังจากนั้นเราจะใช้ตัวนี้นะคะ พุท ดึง ระดับของโต๊ะนะคะขึ้น เราต้องการเท่าไหร่ อันนี้สามารถพิมพ์เป็นอย่างนี้ได้นะคะ พิมพ์ขนาด 2 enter อย่างนี้นะคะ ขนาดก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ ให้ดู เวลาลากขึ้นลากลงมันจะมีขนาดบอก ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้ว เราก็จะทำขาโต๊ะนะคะ ขาโต๊ะก็อยู่ข้างล่าง ก็ใช้ตัวนี้นะคะ วาดเหมือนเดิม วาดนะคะ เพื่อทำเป็นขาสี่ขา สามารถ Copy นะคะ โดยใช้ ตัวนี้นะคะ เป็น Move ครับ ทำให้มันเป็นจุดสีเทาๆ เป็นจุดๆนะคะ ให้ขึ้นอย่างนี้แล้วกด Ctrl เพื่อที่จะลากมันไป อีกฝั่งนะคะ ก็ ค่ะทำให้ครบ4ขา นะคะ ถ้ามันไม่พอดีก็ปรับมัน นี่นะคะ ปรับ ลากมันนะ มันสามารถเคลื่อนที่ได้ ย้ายได้ ค่ะ หลังจากนั้นก็ ทำให้ครบ4ขา กด Ctrl ค้างไว้ก่อนนะคะ แล้วค่อยเคลื่อนย้าย ไม่งั้นมันจะเคลื่อนย้าย สิ่งที่เราชี้ไป หลังจากนั้นนะคะ ดึง ใช้ตัวนี้นะคะ ดึง ขึ้นมา ดึงขา โต๊ะลงนะคะ ดึง ก็จะได้เป็นระดับนี้ ดึง4ขาให้เท่ากันนะคะ อาจจะไม่เท่าก็ได้ นะคะ นี่ก็เราสามารถใช้ตลับนี้นะคะ เพื่อกะระยะมันได้ ค่ะ ปรับให้ขนาดทั้งหมด เท่ากันนะคะ 4ด้านเลย แล้วก็ใช้ตลับนี้นะคะ ก็วัดขนาดต่อ แล้วก็ดึงมันขึ้นนะคะ ให้ขนาดมันเท่ากันทั้งหมด 4 ขา หลังจากนั้น เดี๋ยวเราจะมาลงสี อันนี้มันยังไม่เท่ากัน มันก็จะ อยู่ระดับนี้ ทำทั้งหมด 4 ขาเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็คลิกตลับเมตรออกไป ก็ delete ไปเลยนะคะ ชี้ แล้วก็ กดลบหรือ delete ก็ได้ กดเป็น eraser ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ โต๊ะเราก็ จะอยู่ในมุมมอง แบบนี้นะคะ ก็จะเท่ากันทั้งหมด 4 ขา ตัวนี้นะคะจะใช้เป็น ระดับความ มุมมองของภาพนะคะ มันจะเป็นพอดีกับหน้าจอเราเลย ก็เคลื่อนย้ายเพื่อที่จะ ซูม หลังจากนั้นนะคะ เราจะมาลงสีใช้ Paint Bucket นะคะ เลือกสีตามที่ต้องการอย่างเช่นเป็นวูดนะคะ ใช้ไม้ นะคะ ลงสีให้หมดทุกด้าน ค่ะแล้วก็ปรับ เราก็จะได้แบบที่เราต้องการ บางคนอาจจะยังไม่เคยใช้นะคะ แต่ แบบวาดรูปเล่นหรือออกแบบอะไรเล่นๆก็เพลินดี นี่ค่ะ จะได้ทั้งหมด 4 ขา ค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วโต๊ะของเรา ค่ะ เป็นโต๊ะ ค่ะ ขอขอบคุณ แล้วก็จบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ